เสียงอ่าน status จากเพจเจ็ดเดือนบรรลุธรรม วันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าห้าแปด คำโปรย ถึงตรงนี้สรุปได้สั้นๆว่า อย่ารู้สึกผิด ถ้าไม่รักพ่อแม่ แต่จะแย่มาก ถ้าไม่คิดตอบแทน บุญคุณพวกท่านเลย หนังสือเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว ฉบับอยู่สบาย ไปสบาย ดังตฤณ เนื้อหา ทำยังไงดี ทรมานใจกับการไม่รักพ่อแม่ ตอนแรก ถ้าคุณเป็นคนหนึ่ง ซึ่งสงสัยอยู่ว่า อกตัญญูไหม ที่ไม่รักพ่อ เนรคุณไหม ที่เกลียดแม่ ผิดไหม ถ้ารักพ่อมากกว่าแม่ บาปไหม ที่ดีใจเมื่อรู้ว่าแม่กำลังจะตาย วันนี้เรามาดูกันว่าจะสบายใจขึ้นได้อย่างไร หรือดีกว่านั้นคือเปลี่ยนใจตัวเองได้ด้วยวิธีไหน ก่อนอื่นให้มองตามจริงว่า ความรู้สึกเป็นสิ่งที่บังคับไม่ได้ คนเรามีหู ตา อยู่อย่างนี้ ถ้ากระทบเข้าภาพแย่ๆ เสียงแย่ๆ ความรู้สึกก็ต้องแย่ตาม ไม่ใช่วิสัยที่จะสั่งห้ามใจไม่ให้แย่ไปด้วย ฉะนั้น ถ้าตัดคำว่าพ่อ ตัดคำว่าแม่ออกไป เหลือแต่ความกระทบกระทั่งระหว่างคนกับคน ก็อย่าแปลกใจถ้าจะมีอารมณ์ต่อกัน มีความขัดเคืองบ้าง ความโกรธบ้าง ความแหนงหน่าย ไม่อยากรักบ้าง หรือกระทั่งความชิงชัง รังเกียจ เดียดฉันท์บ้าง ร่วมทุกข์ ร่วมสุขกับใครแล้ว รักกันนั้นง่าย แต่เป็นไปไม่ได้ ที่จะรักคนให้ทุกข์ให้โทษกับเราถ่ายเดียว ถ้าจะกล่าวโทษก็ต้องโทษธรรมชาติ ที่บีบให้คนเราต้องอยู่ร่วมกัน กระทบกระทั่งได้ เกิดความขัดเคืองได้ สะสมความรู้สึกไม่ดีต่อกันได้ ไม่ยอมให้เราเกิดเอง โตเอง สบายเอง มิฉะนั้น ก็คงเลือกได้ตามอิสระ เห็นใครอยู่ในฐานะอะไร ควรรักเขามาก น้อย แค่ไหน ขณะเดียวกัน ก็ไม่ใช่ความผิดของสังคม ที่คนส่วนใหญ่พากันชื่นชม ระลึก นึกถึงพระคุณของพ่อแม่ ถึงขนาดเกือบทุกชาติทุกภาษา จัดให้มีวันพ่อ วันแม่ เป็นประจำทุกปี สะท้อนให้เห็นว่า โลกของสิ่งมีชีวิตชั้นสูงนั้น เขามองกันว่า พ่อแม่เป็นผู้มีบุญคุณยิ่งใหญ่ ขนาดสมควรที่จะไม่ลืมจัดวันพิเศษเพื่อบูชาพวกท่าน พ่อแม่มีชีวิตต่อไปได้ถ้าไม่มีคุณ แต่คุณมีชีวิตขึ้นมาไม่ได้ถ้าขาดพ่อแม่ กล่าวแบบรวบรัด ถ้าจะถามว่าใครเป็นคนกำหนดให้ต้องนึกถึงบุญคุณพ่อแม่ ก็ต้องตอบว่า ธรรมชาตินั่นแหละที่กำหนด และฝังไว้ในสำนึกว่า การรู้คุณพ่อแม่เป็นคุณสมบัติของผู้มีใจสูง คนเราจะทราบว่าตนมีใจสูง หรือใจต่ำ ก็ดูง่ายๆว่าจำได้หรือเปล่าว่าพ่อแม่สำคัญแค่ไหน ถึงตรงนี้สรุปได้สั้นๆว่า อย่ารู้สึกผิดถ้าไม่รักพ่อแม่ แต่จะแย่มาก ถ้าไม่คิดตอบแทนบุญคุณพวกท่านเลย โปรดติดตามโพสต์ธรรมะ จากดังตฤณ พรุ่งนี้เวลาสองทุ่มตรงนะครับ ที่มาเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว เรียบเรียงและโพสต์โดยแอดมินโจ๊กยุ้ย ขอขอบคุณ คุณจ๊อบซาฟารี ที่เอื้อเฟื้อรูปภาพมาประกอบโพสต์ธรรมะวันนี้ครับ ขอบคุณครับ